สายันสวัสดิ์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเล่นเกม Killer is Dead กันอีกครั้งนะครับ หลังจาก part ที่แล้วเรารู้แค่ว่า เราเป็นตัวเอกเราเป็นมือสังหาร มีการเข้าสู่ด้านมืดด้วย รู้แค่นั้นแหละ เรามาลุยกันต่อเลยดีกว่าสำหรับท่านที่เห็นว่า เอ้ยทำไมมันมี mission ปิ้ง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 อันนี้ผม episode 3เนี่ยผมเข้าไปเล่นแล้วนะ พอดีว่าผมอยากจะลองเช็คอะไรนิดหน่อย แล้วก็ ลองเล่นจนจบมันเลยเป็นอย่างนี้นะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวผมไปเล่นใหม่ให้ดูอีกรอบนะ ผมเล่นถึง episode 3เท่านั้นเอง เราไปลุยกันต่อลุยเลยฮะ ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปหลังจากคลิปที่แล้วนะฮะ กับ episode ที่ 3 นะฮะ ความเจ็บปวดของหญิงสาวนะฮะ เหมือนจะตื่นมาที่เรือ 2 อาทิตย์ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ในตอนที่ 1 นะฮะ อาจจะมันส่งจดหมายกันวิธีนี้กันแล้วเหรอ โอ้เกี่ยวกับจ้างคนทำงานนะฮะ
今日からか。
วันนี้แล้วสินะ
起きろミカ。
มิกะตื่นได้แล้วได้เวลาแล้ว
出勤だ。
ฮะ
すぐに着替えるんだ。
แต่งตัวซะเราต้องไปที่ทำงานแล้ว
事務所に行くぞ。
พวกเราผ่านหรือเปล่า
ああ、
ใช่
俺だけな。
ฉันผ่านการทดสอบ แล้วฉันล่ะ
もちろん落ちた。
แน่นอนว่าตกอ่ะ ฉันกลัวอยู่แล้วชิว ฉันมันขี้แพ้ ปัจจคิคุไปแล้ว
落ちるなら一人でやってくれ。
ช่วยอย่ามาวีตอนนี้ได้ไหม
こっちはこれから仕事だ。
คุณต้องพยายามนะครั้งต่อไปอ่ะ
次頑張ればいい。俺が助手で雇ってやる。
คุณก็รู้นี่ว่าฉันจำเป็นจะต้องการคู่หู
本当ですか？
จริงดิ
だから、一刻も早く準備を急げ。
ก็บอกแล้วไงเตรียมตัวได้แล้ว เดี๋ยวนี้เลยนะ
頑張ります。
จะทำดีที่สุดค่ะ น่ารักคิคุอนิเมะนี่คือมิกะ หน้าตาเหมือนหญิงสาว เด็กสาวที่ถูกลักพาตัวในตอนแรกเลย ที่ลงในหนังสือพิมพ์ฮะ
おはようございます。モンドです。
อรุณสวัสดิ์ครับ ผมมอนโดมารายงานตัวในการเริ่มทำงานวันแรกครับ
今日からお世話になります。
助手のミカでーす。
ผู้ช่วยมิกะ
先輩の助手でお世話になります。
จะพยายามช่วยเขาเต็มที่ค่ะ
新人さん、悪いんだけど、
เยี่ยมมาก
そういうのはいいからさ。
หน้าใหม่ พร้อมที่จะทำงานหรือยัง
早速仕事よ。
อาจจะ มาเดี๋ยวพร้อมแล้วฮะ พร้อมแล้ว หน้าตาน่ารักมากเลย
聞いてちょうだい。
สาวผมทอง
いい？
ฟังนะทุกคน
我々は国家防衛戦の最前線にいるの。
ไม่ใช่ฟังนะสองคนทั้งสองคน เราเป็น
すべての国民の血税によって生かされてる。
สาขางานในการป้องกันสายงานอะไรสักอย่าง
だからこそ1分1秒も無駄にはできない。
<laughs> อ๋อกระชับฉับไวอย่าเสียเวลามาก
すべての心血を国家国民のために使うの。
อ๋อทำงานคนเดียว
いい？わかったかしら？
เข้าใจหรือเปล่า
大体
เข้าใจครับ
理解できました。
ไม่รู้มึงพูดอะไรกูแปลไม่ทันพูดเร็วมากเลย
で、依頼人。
<laughs> แล้วลูกค้าของเราอะ
OK。
เอาละเขาใกล้จะถึงแล้ว
もうすぐ来るはずよ。
もう来ております。
มาถึงแล้ว มึงมาเมื่อไหร่ <laughs> เขากำลังจะถึงแล้ว เสือกมาแล้วด้วยมันมาเมื่อไหร่ไม่รู้กันเลยเนี่ย ผมโรเบิร์ต เป็นศิลปิน อาจจะ โอ้โหแขนพี่ใช้จุดบุหรี่ได้ด้วยเหรออันนี้ชื่ออะไรนะ
要約すると、
จำชื่อไม่ได้แล้วสิ
隣に化け物が住んでいると。
<laughs> สรุปก็คือเนี่ยคุณอาศัยถัดจาก ใกล้ๆของ monster งั้นเหรอ
化け物。
สัตว์ประหลาดงั้นเหรอ เอามีสู้สัตว์ประหลาดด้วยเกมนี้ หนี Resident Evil มาเจอเกมนี้อีกแล้วเนี่ย นั่นมาวาดรูปอะไรตอนนี้โอ้โหสภาพสัตว์ประหลาดเฮียเหรอฮะ
ここ何日かご近所で相次いでいる子供たちの失踪事件は、この化け物の仕業だと考えている。
นี่มันอยู่ข้างบ้านเฮียได้ยังไงเนี่ย อ๋อ สัตว์ประหลาดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของคนละแวกนั้น
あくまで僕の憶測ですが。
อ๋อ
うん？
เป็นเสี่ยงเหรอ
憶測の真相にこそ真実が隠れています。
อ๋อ
むしろ
ไอ้ monster เนี่ยไอ้สัตว์ประหลาดเนี่ยอาจจะถูกเปิดเผยก็ได้นะ
憶測でしか観測できない化け物がこの世界に隠れて
มันเสี่ยงมากเลยหัวหน้าใจเย็นก่อน
所長、落ち着いて。
少々取り乱した。
อ๋
それだけじゃありません。
อมันไม่ใช่ทั้งหมดนะ อาจจะอะไรไม่ใช่ทั้งหมด เอาฝนอีกแล้ว พูดออกมาเลยได้ไหมเฮียโรเบิร์ต โอ้โหสภาพเหมือนแมงมุมอ่ะเหมือนแมงมุมใช่ไหม งั้นเองหน้าตาสัตว์ประหลาด
毎晩子供たちの悲鳴が聞こえてきて、
อ๋อถ้าคุณได้ยินเสียงเด็กร้องนะในตอนกลางคืนแล้วหน้าต่างของคุณเนี่ยมีรอยเปื้อนของเลือดเนี่ย
毎朝窓ガラスに血しぶきがかかっていれば、お隣さんが悪魔にでもなっているのは確実でしょうな。
อ๋อ ไอ้ที่คุณที่อ๋อที่คุณอาศัยอยู่ใกล้สัตว์ประหลาดอ่ะ
ご依頼人自らスケッチしたという絵ですわ。
อ๋อเกี่ยวกับการวาดรูปของลูกค้าอ๋อมันจะรบกวนการวาดรูปเหรอจ้างกูไปฆ่าคนอื่นเพราะมึงจะวาดรูปเนี่ยนะ
本物に間違いありません。モンド諸君、いいかしら。
はい、完璧に思います。
น่าจะเป็นสัตว์ประหลาดนะน่าจะเป็นสัตว์ประหลาดดูจากรูปภาพแล้ว
では早速仕事に取り掛からせていただきたいと思いますが、
อ๋อ พวกเราตกลงรับงานนี้แต่ยังไงก็เหอะคุณต้องบอกข้อมูลของเรานะเพื่อจะทำการลงโทษ
我が事務所で引き受けられるのは処刑のみです。問題ありません。
คุณมีปัญหาเรื่องนั้นไหม
処刑。
ええ、化け物ですから。
สำเร็จโทษนั่นเหรอ ใช่จะสัตว์ประหลาดนั่นแหละ
化け物なんですよ。
สัตว์ประหลาดนั่นแหละใช่สัตว์ประหลาดนั่นแหละ
はい、化け物。
化け物殺します。
พวกเราจะฆ่าสัตว์ประหลาด
よろしいでしょうか。
คุณโอเคไหม
はい。
ครับ
では、処刑代金としまして1万ドルいただきます。
งั้น 10,000 ขึ้นไปนะในการบริการของพวกเราอะอะไรนะ
いえ、国が全額負担してくれるんじゃないんです。
โอ้ยทำไมมันแพงเงี้ย
処刑は血税で賄われますが、死体処理に経費が別途かかります。
การสังหารเนี่ยมันต้องทำความสะอาดชิ้นส่วน
ビビアン、
แล้วก็ไม่แพ้ไม่ถูกด้วยนะเนี่ยกว่าจะเสร็จเนี่ย
経費は後で精算すればいいじゃないか。
またですか、所長。
หัวหน้าเอาอีกแล้วเหรอ
初陣にふさわしい相手じゃないか。
อ๋อให้หน้าใหม่เป็นงานของหน้าใหม่นะฮะให้มอนโดพระเอกชื่อมอนโดนะฮะมีคู่หูชื่อ
なあ、モンド。
1 週間後に当事務所にお越しください。
มิกะ อ๋อ
仕事の報告をさせていただきます。
ไปคุยกันที่ออฟฟิศ และ1 สัปดาห์เราจะรายงานผล
こちらにサインを。
เซ็นตรงนี้ด้วย
無論、1週間お待たせすることはありません。
แต่แน่นอนว่าคุณจะไม่รอนานเกินอาทิตย์แน่นอน
よろしくお願いします。
หน้าตามึงยิ้มแปลกๆอ๋อขอบคุณมากครับ ห้องก็กว้างๆไอโรเบิร์ตมานั่งไม่เห็นกันเหรอเนี่ยถามจริง เหมือนว่าเราจะได้รับภารกิจให้ไปสังหารสัตว์ประหลาดที่อยู่ข้างบ้านนายโรเบิร์ตนะฮะ ซึ่งจากคำบอกกล่าวเนี่ยบอกว่า มันสุ่มเสี่ยงมากเลยเฮียก็บอกว่าเอ้ยมันอาจจะโดนเปิดเผยว่าบ้านหลังนี้มีสัตว์ประหลาดนะเว้ย
やけに静かね。
โอ้มันเงียบเกินไปนะเนี่ย
悲鳴も聞こえない。
ไม่ได้ยินเสียงร้องเลย
閑静な住宅街ですね。
โอ้เงียบจริงๆด้วยอะแหละ โอ้บ้านก็บ้านธรรมดานะ เท่าที่ดูนะฮะ
でも
แต่ว่าได้กลิ่นคาวอ่ะ
確かに臭いわね。
刺激臭。
กลิ่นความน่ากลัวนะ
これは
เหมือนกับอะไรเน่าอ่ะ
臭です。
มาจอดรถอย่างนี้แบบพี่ก็ไม่จอดริมถนนซะหน่อยแล้วเฮ้ยเฮีย พี่มาสังหารสัตว์ประหลาดพี่ก็จอดให้มันชิดเลยดิ
二人で大丈夫？
ทั้งสองคนไม่เป็นไรนะ
大丈夫です。
ไม่เป็นไรแน่นอน
やばくなったらいつでも呼びなさい。
ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ยก็โทรหาเลยพวกเราจะส่งกำลังเสริมไปช่วย
速攻でヘルプするからね。
ありがとうございます。
ขอบคุณมากครับ
依頼は
งานของเรา
キラーイズデッ
Killer is Dead นะ มึงพูดชื่อเกมตลอดทุกตอนเลยนะเนี่ย
さて、
มาฆ่าสัตว์ประหลาดกันเถอะ
ターゲットはどこかしら。
จากคำบอกกล่าวว่าเฮียแกวาดรูปไม่ค่อยได้ นี่ อันนี้คือบ้านสัตว์ประหลาดแล้วเนี่ย ทำไมมีคนอยู่อ่ะ สวัสดีจ้า ดีจ้า เอา
男の人、
อ๋อขอโทษนะคะ
助けてください。
อ๋อ ช่วยฉันด้วย
君は
คุณคือ
姉を助けてください。
พี่สาวของฉัน
姉は壊れてしまいます。
หายไป เอ้า หายไปในบ้านเนี่ยนะหากันไม่เจอ
お姉さんの名前は？
ชื่อของเธอคืออะไรอ่ะ อลิส
お姉さんはどこに？
どうか
อ๋อ
アリスを助けてください。
ช่วยอลิสด้วย
アリスはどこにいるんだ？
อลิสอยู่ไหนล่ะ
アリスは怖い男の人に騙された。
อ๋อ
だから怖いんです。
信用してほしい。
อ๋อ คุณเชื่อใจฉันได้นะ
僕の名前はモンド。
ผมชื่อมันโด เอ้ย มอนโด
君の名前は？
ชื่อของคุณล่ะ
アリサです。
อลิสะ เอ๊ะ งง พี่สาวเหรอฮะ พี่สาว หาพี่สาวไม่เจอในบ้านเนี่ยนะ มันยังไง บ้านเองก็ไม่ได้ใหญ่บ้านมันก็บ้านธรรมดาไม่ใช่เหรอวะ อุ้ย เดี๋ยว เอ๊ะ ตอนเข้ามามันไม่ใหญ่ขนาดนี้นี่ เดี๋ยว ทำไมมันใหญ่จังเลย
すぐって言ったじゃない。
ก็บอกว่าอะไรเนี่ย
いつまで待たせるの？
อ๋อ
仕事なんてやめて、
อย่าทำให้ฉันรอนะ
早く来て。
อ๋อ สาวผมทองชื่อนาตาเลียนะ
あなたへのプレゼントがある。
คนที่ขับมอไซค์มาส่งเรา สำหรับท่านที่เพิ่งมาดูคลิปนี้ไม่ได้ดูคลิปแรกนะฮะ ผมจริงๆเนี่ยมันจะต้องเป็นเสียงภาษาอังกฤษนะฮะ ไม่ต้องสงสัยมันเป็นเสียงญี่ปุ่นนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเสียงญี่ปุ่นเนี่ยจะค่อนข้างได้อารมณ์กับเสียงภาษาอังกฤษนะฮะ ผมเลยเลือกเสียงญี่ปุ่นซะดีกว่า เพราะว่าทีมผู้สร้างเป็นคนญี่ปุ่นนะฮะ ดูจากสไตล์เกม ดูจากชื่อพระเอกก็รู้ว่ามอนโด ฝรั่งอะไรชื่อมอนโด อ้าว เฮ้ย ห้องทำไมมันกลับหัว ได้เวลาบวก บวก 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 นี่ เอ้ย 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 จะเอ้ย เอ้ย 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 จะประจอด นี่ยังไม่ตายเหรอ มา ได้เวลาเจ็บตัวแล้วได้เวลาเจ็บตัวแล้ว จริงๆเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าเกิดสมมุติเข้ามาเล่นครั้งแรกใน mission นี้นะฮะ อ๋อมันจะสอนเราตรงนี้มันจะสอนการต่อสู้ให้เราลงมาสิฮะเฮียสองคนจะรออะไรอยู่จะมีการฟันนะจะมีการต่อยด้วยจะแล้วก็การหลบ นี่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 ตี นี่ฮะจะมีท่าแบบนี้จะมีการหลบการฟันการกันนะฮะ ซึ่ง พอเล่นใหม่เนี่ยมันไม่มีฮะต้องขอประทานโทษด้วยเพราะว่าผม อยากจะลองอะไรนิดนึงพอดีว่าตัวเกมมีปัญหานะตอนแรกตอนที่ผมอัดเนี่ยตอนเนี้ยตอนที่คุณกำลังดูอยู่เนี่ย มันมีปัญหานะฮะผมเลยทำการ แก้ไขไฟล์เกมนิดนึงฮะทำให้กลับมาอัดได้อีกครั้งหนึ่งต้องขอประทานอภัยด้วยที่ไม่เป็น first impression เท่าไหร่นะฮะต้องขอประทานโทษด้วยแต่ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดฮะกับรอบแรกผมเล่นแบบงงทางนะฮะ
ありがとう。
ทำไมหน้าตาอลิสะใช่ไหมคนคนนี้มันนี่เป็นบ้านที่จะต้องมีสัตว์ประหลาดนะฮะ
一体何者？
แต่ว่าทำไมมีคนอยู่ฮะ แล้วทำไมหน้าตาเธอแบบอยู่คนเดียวแล้วกูต้องไปทางไหนเนี่ย ทางนั้นเหรอ ได้
部屋の中のはずなのにおかしな場所ね。
อ๋อดูเหมือนทางออกเขาข้างนอกเลยนะ <coughs> โอ้ยมีหลบมีหลบ อุ้ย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  จะยิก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 อุ้ยยิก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  อาจจะงงกับการต่อสู้นะฮะมันไม่คล้ายๆ Devil May Cry เป็นการต่อสู้ภาคพื้นดินไม่มีการกระโดดนะฮะเกมนี้ท่านอาจจะสงสัยว่าไม่มีการกระโดดนะฮะ ต้องเก็บอันนี้ไม่ใช่เหรอฮะ ชึบนี่เก็บไปเรียบร้อยฮะ ชึบชึบชึบ ก็เหมือน Devil May Cry นะสามารถตีของแล้วเก็บผมก็ไม่เข้าใจมันจะมีค่าของดอกกุหลาบค่าเลือดแล้วก็เงินค่าเงินอีกอันหนึ่งนะ ท่านสังเกตว่าแขนผมมีไฟลุกนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ว่ามันจะมีไฟลุกหาอะไรฮะไม่ร้อนหรือไง อ่ะฮะมาเอาให้ เหมือนเราต้องเก็บของมาให้คนคนนี้แต่ผมงงว่า
ありがとう。
ให้ตามหาพี่สาวไม่ใช่เหรอ อะไรเนี่ย ห้องอะไรอีกวะเนี่ยทำไมบ้านหลังนี้มันไม่น่ากว้างขนาดนี้นะ เอ้านี่มิกะนี่มาทำอะไรตรงเนี้ย เข้ามาได้ไงเนี่ย อ้าวมาเป่าอะไรเวลานี้หนูทำตัวน่ารักคิคุตลอดเลยมิกะ เป่าอะไรอ่ะมีดับดับพึบพึบอะไร มันหลอดไฟหรือไฟเชิญเทียนปะ
ミカ、
มิกะ
お前どっから入ったんだ？
คุณเข้ามาจากทางไหนเนี่ย รุ่นพี่
このランプとっても不思議なのだ。
ดูดิมี โคมไฟประหลาดด้วยอ่ะ
消しても消してもまたつきま
ทุกครั้งที่เราเป่านะไฟมันก็ขึ้นน่ะโอ้โหประหลาดมากเลย
質問の答えになってないが、
คุณยังไม่ตอบคำถามของฉันเลยนะ
遊んでないで仕事だ。
เลิกเล่นได้แล้ว โอ้ น่ารักจริงๆ ตรงนี้เราก็ต้องยิงโคมไฟนะฮะ ให้ ดับพร้อมกันทั้ง4ทิศนะฮะ เพื่อจะหาทางลับ จริงๆมันจะต้องมีสอนฮะ ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆฮะที่ไม่ได้เล่นแบบ first play นะฮะ เพราะทุกครั้งผมจะเล่นแบบ first play แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ความมันไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ฮะ หรือเปล่า โอ้โห ห้องนี้มันทำผมเวียนหัวจริงๆมุมกล้อง <coughs> ได้ยินเสียงเปิดประตู โอ้ยเดินยากจริงกูจะเดินติดไปไหนเนี่ย อุ้ยเฮียมาจากไหนกัน เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้า เอ้ยมีโดดมากเสียดีเลยด้วยเว้ย เอ้ยจะไม่สู้กูหน่อยเหรอเนี่ย จริงๆมันสู้นะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมรอบนี้มันไม่สู้ อุ้ยทำไมเหมือนเป็นท่าพิเศษ งงวะ หมดยังวะ อ่ะเอาของให้อีก ก็ต้องยอมรับนะครับ episode 1 2 3 เนี่ย อันนี้ผมเล่น episode 3นะ มันเหมือนเป็นการฝึกการต่อสู้ฝึกการเล่นให้เราอยู่นะฮะ ยังไม่มีความโหดจริงๆนะฮะ ต้องขออภัยด้วย ท่านอาจจะงงว่า เอ้ยพี่ ทำไมมันศัตรูมันไม่สู้พี่เลย โอ้ พี่ก็อยากรู้เหมือนกันน้อง เฮ้ย ทำไมมันไม่สู้พี่ ตอนผมเล่นครั้งแรกนะ ของ episode นี้นะ มันสู้นะเว้ย จะบอกไว้ก่อน มันสู้นะเว้ย เฮ้ย แล้วเลือดผมลดเมื่อไหร่เนี่ย ผมไปโดนตบเมื่อไหร่นะ ไปลุยเลยแล้วกัน อย่าเสียเวลาเลยฮะ อ๋อ มี frame rate ตก ทำไม frame rate ตก ต้องขออภัยมี frame rate ตกเป็นช่วงๆนะ ผมก็ไม่เข้าใจว่ามอนโดเนี่ยมันเป็นคนสายตาสั้นหรือเปล่านะ มันชอบใส่แว่น แต่เวลามันทำงานมันไม่ใส่แว่น ก็งงนะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมรูปร่างหน้าตามันเหมือนอลิสะข้างนอกนั่นเลย นี่พี่สาวป่ะเนี่ย
あなたがこの家の住人ですか？
คุณเป็นเจ้าของบ้านนี้เหรอ
他に誰かいるの？
แล้วยังมีใครอื่นอีกงั้นเหรอ
ええ、妹のアリサさんに会いました。
ฉันเจอน้องสาวคุณน่ะอลิสะ
アリサ。
อลิสะ
あの子、
เด็ก
まださまよっているの。
ยังอยู่แถวนี้อยู่อีกเหรอ
お姉さんを心配していました。
เธอเป็นห่วงคุณมากนะ
嘘よ。
โกหกทั้งเพ
そう、
ใช่แล้วล่ะ
嘘ですね。
โกหก อ้าว ยังไงวะเนี่ย
この家にはあなたの匂いが染みついている。
โอ้บ้านนี่มันกลิ่น
あなた一色だ。
เน่าเหมือนคุณเลย
僕はもう
ฉันเคยเจอคุณมาก่อน
あなたに会っ
เอ้า ไงไปแปลเป็นงั้น เอ๊ะงงๆเว้ย
モンドさん。
มอนโด สองคนนี้รู้จักกันมาก่อนเหรอฮะ อลิสกับมอนโด
ここまで来てくれた男の人は
อ๋อคุณเนี่ยเป็น คนแรกและคนสุดท้ายที่มาได้ไกลขนาดนี้นะ
最初で最後。
หมายความว่าไงมันก็ไม่ได้มายากนะ
あなたの痛み、僕が全て受けます。
ฉันจะช่วยรักษาความเจ็บปวดของคุณ
自由になってください。
ฉันจะปล่อยคุณให้เป็นอิสระ โอเค หน้าตาหลอนจังเลยอลิส
痛いの。
เออเจ็บ
痛いの。
เจ็บ อีไตอีไตอีไตใหญ่เลย เป็นไรอะ
アリス。
อลิส
大丈夫ですか？
เป็นไรหรือเปล่า
どこが痛みますか？
เจ็บตรงไหนอะ
背中が痛いんです。
หลังของฉันน่ะ นานหรือยัง
1年前、
ปีก่อน
月旅行に行きました。
อ๋อไปเที่ยวที่ดวงจันทร์มึงไปดวงจันทร์ได้เลยเหรอเนี่ยแล้วหลังจากนั้นฉันก็เจ็บ
帰ってきてからずっと痛いんです。
月。
ดวงจันทร์งั้นเหรอ
月で誰かに会いましたか？
คุณเจอใครที่นั่นหรือเปล่า มันไปดวงจันทร์กันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เอ๊ะ รู้สึกเรื่องนี้จะมีเกี่ยวกับนักฆ่า
誰に会いましたか？
ด้านมืดดวงจันทร์
怖い。
อ๋อ
名前は？
ชายน่ากลัว
彼の名前は？
เจอใครที่ดวงจันทร์ เป็นผู้ชายน่ากลัว ชื่อของเขาคือใคร อาจจะ ฉันจำได้แล้ว เดวิด ใครวะ ความเจ็บ
痛みが。
มันไปแล้ว หายไปแล้ว ฉัน
会いたい。
อยากเจอเดวิด ทำไมเสียงมันแปลกๆวะ อุ้ย อุ้ย ทำไมหันอย่างงาน โอ้โห เชี่ย เอ็กโซซิต
痛い。
อ้าว ยังเจ็บไม่เลิกเหรอเจ๊ โอ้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  เอ็กโซซิตมาเอง
モンドさん、
มอนโดซัง
私、痛い女です。
ฉันเป็นวิญญาณที่ถูกทรมานใช่ไหม ดูจากสภาพแล้วก็ใช่ โอ้ ตอนแรกก็เป็นสาวน้อยดูน่ารักอยู่ อาจจะอดนอนมากไปหน่อย แต่สภาพนี้ มันงอกมาจากตรงไหนวะนะหางนะ โอ้ชีพหายแล้ว เอ๊ะ เดินไปเดินมากลายเป็นบ้านขนมได้ไงวะเนี่ย โอ้โห สภาพ โอ้โห เหมือนรูปวาดเลยว่ะ เหมือนรูปวาดของไอ้โรเบิร์ตเลยว่ะ เอ้ย เอ้ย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  บวกบวกบวกปะจุปะจุปะจุหูย เฮ้ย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  เฮ้ยจะ ไปไหน โอ้ยเต็มเต็มกูโดนอะไร นี่นี่นี่ นี่ฟันขาขาด เฮ้ย อุ้ยเกือบเกือบเกือบ อุ้ยมีท่าดีท่าดีปุ๊บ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 จับปั๊บเลย อุ้ยฟันมัน อุ้ยกันเกิดกันไม่อยู่ อุ้ยเกือบเกือบ จึ๊บจึ๊บมันขีดเลือดหมดแล้วนี่ เฮ้ยขีดเลือดมึงหมดแล้วนี่ ไงยังไม่ตายวะ หล่นมาสิเว้ย โอ้ยโดนเต็มเต็ม เอ้ยฟันขาอีกข้าง โอ้สภาพมันเริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆอะไรงอกมาอีกวะน่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ้าวชิบหายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอ๋ออุ้ยโดนอะไรโดนอะไรเฮ้ยโดนอะไรเพื่อนอยู่ไหน อ๋อมันส่งลูกน้องมาเพราะว่ากระสุนปืนเราหมด ตกลงมาสิเว้ยตกลงมา เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ยตกลงมาฟัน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 โอ้โหโอ้โหเลือดลดเยอะเลือดลดเยอะมึงใส่เต็มที่ อย่าขึ้นอย่าปีนขึ้น ลงมาเดี๋ยวนี้ลงมาลงมาสิ อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกนะอย่าเพิ่งลุกขีดเลือดกูเหลือ4 เม็ดแล้วกูเพิ่งเห็นอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลือนิดเดียวนิดเดียว เอ้ยเอ้ยยืด
Killer is Dead。
กลับบ้านเก่าไปซะ เอ้ย เดวิด โอ้โหสภาพ มันน่ากลัวจริงๆอะไรงอกมาจากตรงไหนบ้างวะน่ะแล้วทำไมพี่ต้องเก๊กด้วยมอนโด เอ้ามิกะมาจากไหนเนี่ย
かわいそうなアリス。
อ๋ออลิสผู้น่าสงสารพวกเราขอโทษหลับให้สบายในบ้านขนมหวานนะ
お菓子のゆっくり眠ってね。
ก็ยังว่าผมว่าเข้ามามันเป็นบ้านที่แจ้งว่าเป็นสัตว์ประหลาดอาศัยอยู่นะฮะผมก็ยังว่ามีหญิงสาวอยู่ได้ไงแล้วมีพี่สาวอีกคนหนึ่งงง
作業完了しました。
โอ้สุดยอดสุดยอดภารกิจแรกของพระเอกฮะ แม่มันต้องยอมรับว่ามันอารมณ์คล้าย Devil May Cry แต่สีจะเจ็บตานิดนึง <laughs> ไม่น่าเชื่อว่าหญิงสาวน่ารักน่ารักคนหนึ่งจะกลายเป็นอย่างนั้นไปได้
こちらがご依頼の品になります。
อ๋อนี่คือของที่เราสัญญาไว้ หัวใช่ไหมที่เราตัดตะกี้น่าจะหัวนะขอบคุณมากครับ
ありがとうございます。
เอามันสั่งให้ฆ่าอย่างเดียวนี่มันจะเอาหัวไปทำไมใช่หัวไหมวะประเด็น ศิลปินจะเอา
アリス、
อลิส
やっと会えたね。
ในที่สุดเราก็เจอกันเอ๊ะ
やっぱり君だったんだね。
ฉันรอคุณมานานเหลือเกิน
あの、
คุณ
お知り合いだったのでしょうか。
รู้จักเธอเหรอ
ええ、
ใช่
僕を殺した女です。
เธอคือคนที่ฆ่าฉันเอ้าเฮ้ย ยังไงเนี่ยบอกว่าเป็นสัตว์ประหลาดแล้วทีนี้บอกว่าเป็นคนที่ฆ่าอีกยังไงกันแน่วะเนี่ย
月の話で騙されてはいけません。
อ๋อเรื่องราวอ๋อหญิงสาวที่เกิดมาเพื่อเป็นนักฆ่า
彼女は生まれつきの殺人鬼です。これで僕の復讐は終わりました。
การตายของฉันได้ถูกชำระแล้ว
ありがとうございます。
ต้องขอขอบคุณการช่วยเหลือของคุณจริงๆเชี่ยอะไรเนี่ย อะไร เอ้าหายไป วิญญาณมาจ้างกูไปฆ่าสัตว์ประหลาดเหรอเนี่ย เขาไปแล้ว หายไปแล้ว อ้าว
笑える。
โอ้ตลกนะเนี่ย
所長、
แล้วทีนี้พวกเราจะเก็บเงินกับใครล่ะหัวหน้า
どうするのよ。
国に追加請求しておくか。
แม่มาถามเฮียเฮียจะไปรู้ได้ยังไง เฮียมีแต่มีหน้าที่กินเหล้ากับไปสูบยา วิญญาณมาจ้างผมไปฆ่าสัตว์ประหลาดเว้ย โคตรแนวเลย โอ้โห มันนะมัน ในเรื่องกำลังเปิดเรื่องเลย ต้องเจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับผมมอนโดนี่จะรับภารกิจไปสังหารตัวอะไรอีก ผมไม่แน่ใจ น่าจะสัตว์ประหลาดละเกมเนี่ย ก็ไว้เจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับกับ Killer is Dead แขนกลมือสังหารในคลิปต่อไปนะครับ สายันสวัสดิ์ครับ